สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาท่องเที่ยวไปกับพี่ซันตาคลอสแจกของขวัญให้กับพี่น้องชายแดน แล้วก็พี่ทหาร พี่ตำรวจ ตชด. ประชาชน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขก่อนที่จะถึงปีใหม่นะคะ เนื่องจากเราเครียดมานานแล้ว เราก็จะมาอยู่กับธรรมชาติสวยๆ และเด็กน้อยตัวเล็กๆ แล้วก็พี่การ์ตูนน้อยไปฝากพี่ฝากน้องนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะเอาความสดชื่นมาฝากคลายเครียดพี่น้อง เนื่องจากฝนตกทุกวันนะคะ ออกจากบ้านไม่ได้เลยนะคะพี่น้อง เราก็ถ่ายภาพคุณตากับคุณยายตัดหญ้าไม่ทัน ตากับยายไปนาแล้ว ไปเลี้ยงเจ้าทุยตัวน้อยๆ สองตัวเรียบร้อยแล้วกับแม่ของเขา วันนี้เราจะปล่อยภาพธรรมชาติสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็กระปุกออมสินสำหรับหยอดกระเป๋าตังค์ เก็บไปจนถึงปีใหม่สิได้จักบาทเนาะ พี่ข้าวหอมน้อย หยอดวันละบาท 2 บาทไปเรื่อยๆ เนาะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ถ้าเช่นนั้นจะไม่รู้จักเก็บเงิน ส่งความสุขให้พี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆ สิพาไปเที่ยวภูมะเขือเนาะ ให้จากบ้านเมืองสงบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอดูเหตุการณ์ ตอนนี้มีทั้งพระคุณเจ้า มีทั้งประชาชน FC ของอินฟลูดังนะคะ บางท่านเนาะ พาไปทำถนน แล้วก็ป้อมปราการที่ทำกำแพง แล้วก็ทำถนนนะคะ ถ้าเราไม่มีคนขับรถส่วนตัวของลูกๆ เรา เขาไม่ว่าง เราก็จะรวบรวมพี่ญาติ รวบรวมเพื่อนฝูงออกเงินกันนะคะ เพื่อไปอุดหนุนพี่น้องชายแดน และก็ทหารรั้วของชาติของเรานะคะ ใครที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุขขึ้นไป พี่น้องชายแดนของเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ขออวยพรให้พี่น้องทั่วโลก มีความสุขสมหวังทุกประการ ขอให้ชาวโลกมีความสุข ชายแดนสงบสุข สันติสุขจงเกิดกับประเทศไทย ขอให้คบกับเจอกับเพื่อนบ้านที่ดีๆ ของเราตลอดไปนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะไปโรงเรียน แล้วคุณยายก็อยู่ที่บ้านนะคะ ฝากความหวังดีปรารถนาดีไปสู่พี่น้องทุกคนทุกบ้านทั่วโลก ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า